สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุลโดยที่คนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะ ตนุลักษณ์ของเขาเนี่ยนะคะในต้นเดือนเนี่ยจะอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะแต่หลังวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาที ดาวศุกร์ จะโคจรเข้าสู่ เรือนพันธุในราศีมังกรนั่นเอง มองเห็นในเดือนนี้คนราศีตุลยังไงก็ดีอยู่นะคะตนุลักษณ์ของเราเนี่ยเมื่ออยู่ในเรือนสหัชชะได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่โอเคแล้วก็ได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์ด้วยทำอะไร มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีคนช่วยเหลือนะคะดาวพฤหัสเล็งลักษณ์นะคะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาว สุภเคราะห์เป็นดาวดีเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่นะคะคอยช่วยเหลืออยู่จะเห็นได้ว่าคนลัคนาราศีตุลเนี่ย ดวงชะตาก็เหมือนดีขึ้นระดับหนึ่งถึงแม้ว่าจะมีพินทุบาทคือดาวเสาร์อยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะคะคืออทำอะไรใหม่ๆเนี่ยติดขัดทำอะไรใหม่ๆไม่ราบรื่น หรือแม้กระทั่งถ้าเราพบรักอะไรช่วงเนี้ย ก็มีปัญหานะคะ มีปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้น ในเดือนนี้ถ้าคิดว่า เรา ประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็คือ งานที่คุณทำเดิมๆนะคะงานที่คุณทำเดิมๆมีโอกาสก้าวหน้านะคะ งานประจำงานของเรางานที่ เรา ทำมานานเนี่ยนะคะมีโอกาสมีความมั่นคงมีโอกาสมีความสำเร็จ แต่ถ้าคุณลงทุนหรือคุณจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ชะลอถึงจะดีนะคะชะลอถึงจะดี ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมองเห็นได้ว่าเป็นช่วงความรักที่มีความมั่นคงดีนะคะ โดยเฉพาะเดือนนี้เนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยโคจร เข้าสู่เรือนพันธุได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะคู่ครองดีคู่ครองที่เขาเรียกว่า เป็นที่พึ่งให้เราได้เป็นคนมีเกียรติเนี่ยนะคะเขาก็ถือว่าคนมีคู่มีแฟนเนี่ย ก็ความรักมั่นคงนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นด้วยนะคะในช่วงจังหวะที่ ดาวศุกร์โคจรเข้าไปร่วมกับดาว อังคารนะคะอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่เรามีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมากขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีเลย แล้ว ถ้าเป็นคนที่มองหาคนคุยก็เหมือนที่กล่าวมา อาอาจจะ คือพบรักเนี่ยมันพบนะคะโอกาสพบเจอ แต่ก็อาจจะมีปัญหาถ้าคุณคิดว่า ปัญหาคุณไม่ย่อท้อ คุณจะค่อยๆแก้ไปก็ก็ตามใจนะคะมันก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า สุขสุขทุกทุก สุขสุขทุกทุกเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกไป แก้ไขไปรอจังหวะที่ดีมันถึงจะมีความก้าวหน้า ดวงดาวอะไรที่เสียหายไปเนี่ยมันก็ ถ้าอยู่ในที่หลบมุมแล้ว ไม่ได้ส่งผลต่อเรือนความรักของเราแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เรื่องการเงินการทองของคนลัคนาราศีตุล มีความมั่นคงมากขึ้น มีความ เขาเรียกว่าคาดหวังอะไรเกี่ยวกับรายได้มีโอกาสที่ สำเร็จ แล้วก็ได้อย่างสวยงามมากขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ไปเลยนะคะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยนะคะได้ตำแหน่งมหาอุด แต่ต้นเดือนนั้นก็ถือว่า อ่าก็ เหมือนกับว่าโอเคอยู่ระดับหนึ่งนะคะแต่ก็ยังมีการใช้จ่ายเงินอยู่แต่เมื่อเข้าสู่เรือนพันธุเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะเป็นมหาอุด การเงินเด่น การเงินค่อนข้างที่จะดีและอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรที่มาสมทบ วันที่สิบสามกุมภาพันธ์เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาทีคือดาวศุกร์แล้วก็เป็นดาวของเราด้วยนะคะดาวตัวตนของเราด้วยเข้าไปร่วม เราก็จะสามารถหาเงินหาทอง หรือว่าเก็บเงินเก็บทอง มีรายได้ค่อนข้างดีค่อนข้างมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุล ทีนี้ สิ่งที่ เรามองเห็นเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยนะคะการงานก็เหมือนที่บอกกล่าวไป ให้คุณ ดูแล แล้วก็พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการงานของเราในจุดที่ ให้อยู่ในจุดที่สมดุลที่ดีนะคะ แต่ไม่เหมาะกับการได้เริ่มงานใหม่นะคะควรจะทำงานเก่าๆงานเดิมๆแต่ว่าให้แก้ไขจุดที่ผิดพลาดแก้ไขจุดที่มีปัญหาไปก่อนนะคะ แล้วงานก็จะส่งผลดี ส่งผล ให้คุณมีรายรับรายได้ที่ดีนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็น ข้อ ที่มองเห็นในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะก็หวังว่าเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต ช่วงนี้ คุณเกิดปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ เพราะว่าดาวราหูก็อยู่ในเรือนอาริ ได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ ก็คือเป็นตำแหน่งขันธพล เป็นราหูที่ให้คุณนะคะช่วยเหลือคุณได้ ช่วยทำให้คุณแก้ไขปัญหาต่างๆได้สำเร็จนั่นเอง เพราะฉะนั้น ทำอะไรให้รอบคอบทำอะไรให้ มี เขาเรียกว่ามีหลักมีการแล้วคุณก็จะไม่ผิดพลาด แล้วคุณก็จะได้ผลดีเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ ความรักความสัมพันธ์ด้วยก็ดีนะคะในเดือนนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางของคนลัคนาราศีตุลนะคะหวังว่าเป็นประโยชน์นะคะก็อย่าลืมสร้างกุศลด้วยนะคะทำบุญไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาบ่อยๆแล้วชีวิตคุณก็จะราบรื่นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ